ช่วงสงกรานต์นะครับต้องระวังเรื่องผมร่วงผมบางด้วย เพราะว่าเวลาเราไปสาดน้ำกันเนี่ยเราก็จะโดนแสงแดดเยอะนะครับ แล้วก็โดนพวกดินสอพอง มันจะทำให้ผมเนี่ยขาดหลุดร่วงได้ อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะครับ จากปีที่แล้วลูกค้าเยอะมากเลยที่ประสบปัญหาผมร่วงหลังจากที่เล่นสงกรานต์เสร็จแล้ว ผมก็เลยจัดโปรโมชั่นมาให้ครับ เป็นชุดที่ทั้งลดผมร่วงจากการที่หลุดร่วงจากรากผมนะครับ กับการขาดหลุดร่วงจากการที่โดนแสงแดดแล้วก็ผมมันแห้งนะครับ เป็นชุด H75 เป็นแชมพูขนาด 300 ml 1 ขวด แล้วก็ครีมนวดผม 1 หลอดนะครับ จากราคาปกติ 1,690 บาท ลดเหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะครับ เท่ากับซื้อแชมพูปกติเนี่ย 890 เพิ่มเงินอีกแค่ 100 บาทเท่านั้นเองก็ได้ครีมนวดไป 1 หลอดเลย หลายๆคนนะครับถามมาเยอะแล้วก็ถามมาบ่อยว่าเมื่อไหร่จะจัดแชมพูคู่กับครีมนวดสักที อันนี้จัดให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตุนได้ก็ตุนเลยนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้คงจัดไม่บ่อยนะครับ แล้วก็จำนวนจำกัดเพียง 1,000 เซตเท่านั้น และอีกหนึ่งชุดนะครับ ใครที่ เคยใช้เซรั่มสปาแล้วจะชอบตัวนี้อีกมากๆเลย ตัวนี้ช่วยเรื่องของการเคลือบเส้นผมให้นุ่มลื่นเงางาม แล้วก็ไม่พันกันนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่น S79 นะครับ จากราคาปกติ 2,340 บาท ลดเหลือเพียง 1,350 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าได้ตัวบำรุงเส้นผมไปถึง 2 ตัว ชุดนี้ก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาสุขภาพเส้นผมผมแห้งมากๆ ก็ใช้ 2 ตัวนี้จะดีกว่าการใช้ครีมนวดผมแต่เพียงอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพเส้นผมก็สอบถามมาได้ตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับลดผมร่วงเพิ่มผมหนาด้วย Havilah ครับ